รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Kaokai ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืนกรมวิชาการเกษตรยั่งยืนรวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทย ยังคงศรัทธาไม่เลือนลาภูมิปัญญาไทยนั้นยิ่งใหญ่ เทคโนเกษตรจะก้าวต่อไป ฝากเอาไว้ให้ลูกหลานดูแล Kaokai ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืนกรมวิชาการเกษตรยั่งยืนรวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทยกรมวิชาการ
สวัสดีครับผู้ชมครับพบกับรายการ Kaokai กับกรมวิชาการเกษตรครับเราพบกันทุกเช้าวันอาทิตย์แบบนี้ครับตีห้าจนถึงตีห้าครึ่งทางวัฒนายทีวีครับอาทิตย์นี้ครับน้องพิมพ์กับน้องต้นกล้าเขามีปัญหาอะไรคาใจหรือเปล่าเดี๋ยวรับอาสาแก้ไขปัญหาให้นะฮะแต่ได้ยินแว่วๆว่าน้องพิมพ์นะครับกำลังที่จะไปหาเมล็ดพันธุ์ถั่วเหลืองมาปลูกอยู่น้องพิมพ์ทราบไหมครับว่าประเทศไทยของเรานะครับติดอันดับต้นๆของผู้ที่เป็นทั้งผู้ผลิตและก็ผู้ที่ส่งออกเมล็ดพันธุ์นะครับที่มีศักยภาพในภูมิภาคอาเซียนก็ว่าได้นะครับจริงๆแล้วครับประเทศไทยของเรานะครับเขานิยมผลิตแล้วก็ปลูกในส่วนของเมล็ดพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์ผักหรือว่าเมล็ดพันธุ์พืชไร่นั่นเองครับเอาเป็นว่าวันนี้ครับคุณผู้ชมครับไม่ต้องเสียเวลาแล้วครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับว่าน้องพิมพ์กับน้องต้นกล้ามีปัญหาอะไรที่มันคาใจอยู่ครับ
พี่ต้นกล้าทำอะไรอยู่เนี่ยพี่
หืม กำลังดูแลต้นไม้อยู่ว่าไงเหรอ
วันนี้ว่างไหมอ่ะ
ว่างสิ มีอะไรหรือเปล่า
เนี่ยพิมพ์ว่าจะไปหาซื้อเมล็ดพันธุ์ถั่วเหลืองมาให้แม่เขาปลูกหน่อยอะพี่
แล้วพิมพ์จะไปซื้อที่ไหนล่ะ
เนี่ยพิมพ์ก็ยังไม่รู้เลยว่าแต่พี่ต้นกล้าเนี่ยมีที่แนะนำให้พิมพ์ไปหาซื้อเมล็ดพันธุ์ดีๆมาปลูกกับเขาบ้างไหมล่ะ
โอ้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 ถามถูกคนแล้วเนี่ย
ทำไมอะพี่ทำไมอะ
แหม ถามถูกคนแล้ว นี่ไงที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาเมล็ดพันธุ์พืชของกรมวิชาการเกษตรเขาเมล็ดพันธุ์ดีอย่างนี้เลย
ว่าแต่ไอ้ศูนย์วิจัยและพัฒนาเมล็ดพันธุ์พืชที่พี่ต้นกล้าว่าเนี่ย
อืม
ไปซื้อมาแล้วมันจะปลูกได้จริงๆหรือเปล่าพี่ไม่ใช่ว่าซื้อมาแล้วเมล็ดพันธุ์มันแห้งๆเหี่ยวๆแบบนั้นนะหืมแม่พิมพ์มาบ่นหูชาแน่
อืมปลูกได้สิเมล็ดคุณภาพระดับอาเซียนเลยนะ
จริงเหรือพี่ระดับอาเซียนมันก็ต้องแพงแย่เลยสิแล้วอย่างนี้พิมพ์จะมีเงินไปซื้อเหรอ
เห็นไหมทุกคนนะคิดว่าแพงแต่ราคาไม่แพงอย่างที่คิดเราอย่ามามัวเถียงกันอยู่เลยช่วยพี่เก็บของแล้วไปซื้อเมล็ดพันธุ์เลยดีกว่า
ไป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 
และในเช้านี้ครับผมจะพาน้องต้นกล้าน้องพิมพ์พร้อมทั้งคุณผู้ชมครับเดินทางมาที่นี่ครับศูนย์วิจัยและพัฒนาเมล็ดพันธุ์พืชพิษณุโลกครับและที่นี่นั่นเองครับจะเป็นที่ที่ไขข้อข้องใจให้กับทุกคนครับตามมาเลยครับ คุณผู้ชมครับปัจจุบันกรมวิชาการเกษตรได้เร่งพัฒนายกระดับศูนย์วิจัยและพัฒนาเมล็ดพันธุ์พืชพิษณุโลกเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันให้กับสินค้าด้านเมล็ดพันธุ์พืชของไทยในการเข้าสู่เวทีประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ เอ อี ซี และตลาดโลกในอนาคตได้เพราะหากเมล็ดพันธุ์พืชของไทยสามารถประกาศศักยภาพให้ชาวโลกได้รับรู้นั่นหมายถึงรายได้ความมั่นคงทางด้านอาหารสภาพเศรษฐกิจของประเทศรวมถึงคุณภาพชีวิตของพี่น้องเกษตรกรย่อมดีตามมาด้วยครับแล้วทางศูนย์วิจัยและพัฒนาเมล็ดพันธุ์พืชพิษณุโลกแห่งนี้จะสามารถพลิกผันสร้างสรรค์ผลผลิตให้เพิ่มขึ้นได้หรือไม่ไปติดตามกันเลยครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ครับผมอยู่ที่สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่สองจังหวัดพิษณุโลกครับตอนนี้ครับผมอยู่กับท่านผอ.กัลยาเนตรกัลยามิตรครับผอ.สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมมาครั้งนี้นะครับก็เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงเพราะว่าเคยมาแล้วครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นะครับคือเป็นการเตรียมการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนหรือเปล่าครับ
ก็ในทำนองนั้นค่ะเพราะเป็นนโยบายของท่านอธิบดีและก็กระทรวงนะคะที่เราจะต้องพัฒนาเข้าสู่ตรงจุดนั้นค่ะ ค่ะ
อืมครับมีการเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
เราจะเริ่มตั้งแต่การพัฒนาอาคารปฏิบัติการในการตรวจสอบคุณภาพเมล็ดพันธุ์นะซึ่งมันในในเรื่องนี้เราจะต้องบริการพวกบริษัทภาคเอกชนนะฮะที่ทำการค้าเมล็ดพันธุ์ระหว่างประเทศในส่งออกและก็นำเข้านะคะ
ครับ อืม อืม
โดยต้องตรวจกันสอบและออกใบรับรองนะคะ
แบบนี้อาคารของเราต่างๆและอุปกรณ์ต่างๆนี่เพียงพอหรือยังฮะ
ปีนี้นะคะเราได้งบประมาณรวมทั้งปีที่แล้วด้วย สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กับปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะฮะจากรัฐบาลก็คือเราจะก่อสร้างบริเวณนี้นะฮะที่เห็นเห็นทั้งหมดเนี่ยเราจะสร้างอาคารแลบ
ครับ
ห้องปฏิบัติการในการตรวจสอบโรคที่ติดไปกับเมล็ดนะคะแล้วก็มีอาคารเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์
อืม
จำนวนปริมาณที่มากก็อุณหภูมิประมาณที่ สิบเจ็ด ถึงยี่สิบ องศา นะคะความชื้นสัมผัสที่ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็มีลานตากเพิ่มขึ้นนะคะส่วนด้านหน้าของศูนย์ที่คุณเข้ามาเนี่ยเราจะสร้างอาคารถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตเมล็ดพันธุ์ดีซึ่งเราจะใช้ชื่อนี่ว่าอาคารเส้นทางการผลิตเมล็ดพันธุ์ดีสู่เกษตรกรนะต่อไปนะจะเป็นเราจะต้องสร้างความมั่นคงด้านพืชอาหารมากขึ้นเมล็ดพันธุ์เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนะเป็นความสำคัญอย่างยิ่งไม่ว่าคุณจะปรับปรุงพันธุ์อะไรมาหรือมีเทคโนโลยีที่ดีเลิศแค่ไหน
ครับ ครับ อืม
ถ้าเมล็ดพันธุ์คุณไม่มีคุณภาพแล้วแล้วก็นะฮะผลผลิตจะต้องด้อยแน่นอนทั้งคุณภาพแล้วก็ต่ำนะ
ครับ อืม
งั้นเราเราพยายามที่จะให้เกษตรกรเนี่ยปรับตัวโดยการรู้คุณค่าของเมล็ดพันธุ์ชัดเจนคือหนึ่งเขาใช้เมล็ดพันธุ์น้อยลงสองผลผลิตเขาเพิ่มขึ้นนะ
อืม
แล้วเขาสามารถเพิ่มมูลค่าจากผลผลิตของเขาได้คือขายจากพืชที่แปรรูปเป็นอาหารเข้าสู่เป็นเมล็ดพันธุ์เขาก็ได้รายได้ที่เพิ่มขึ้นนะคะ
ครับผม ฟังดูแล้วเหมือนจะสวนทางกันนะครับ
ค่ะ
เมล็ดพันธุ์น้อยใช้เมล็ดพันธุ์น้อยลง แต่ว่าผลผลิตเพิ่มขึ้น
ค่ะ เพิ่มขึ้นเพราะเพราะเนื่องจากเมล็ดพันธุ์ที่ตรงตามพันธุ์นะคะ
อืม
หนึ่งจะมีการสุกแก่ที่ใกล้เคียงกัน
ครับ
สองมีการตอบสนองต่อปัจจัยการผลิตที่ที่สมบูรณ์
ครับ
งั้นมันจะทำให้เห็นผลผลิตเพิ่มขึ้นแต่ถ้าพันธุ์ที่มันแตกต่างกันเนี่ยหนึ่งเก็บเกี่ยวก็ไม่พร้อมกันนะฮะเวลาเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยมันจะมีบางส่วนที่ไม่แก่
ครับ
บางส่วนที่แก่อันนี้ตัวที่ทำให้ผลผลิตลดลง
ครับผม และนี่ครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
เราก็เดินทางมาที่นี่แล้วฮะ ซึ่งที่นี่นั้นก็คือจะเน้นในส่วนของที่เป็นถั่วเหลืองกับถั่วเขียว
เอ่อมีถั่วถั่วเหลืองถั่วเขียวแล้วก็มีข้าวโพดด้วยนะคะข้าวโพดลูกผสม
อืม นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะครับ
บางส่วน
ว่าเทคโนโลยีที่ท่านผอ.บอกว่านี่แหละที่จะทำให้เกษตรกรเนี่ยเขาเรียกว่ามีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เป็นอย่างไรด้านในเลยครับเชิญครับ ท่านผอ.ครับอย่างที่ท่านผอ.บอกว่าที่ศูนย์แห่งนี้คือจะมีในส่วนของถั่วเขียวถั่วเหลืองและก็ข้าวโพด
ค่ะ ค่ะ
ทำไมต้องเป็นสามอย่างนี้ครับ
คืออย่างนี้นะคะเอาหลักๆนะเป็นนโยบายของกรมนะคะแล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนมากก็คือว่า พืชตระกูลถั่วนะฮะถั่วเหลืองถั่วเขียวหรือถั่วลิสงก็ตามแต่เนี่ยเป็นพืชผสมตัวเองแล้วก็บริษัทเอกชนจะไม่ผลิตจะสังเกตนะฮะบริษัทเอกชนจะไม่ผลิตพืชสามชนิดนี้ออกมาจำหน่าย
อืมอืม
เพราะต้นทุนการทำเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีนี่สูง
ครับ
งั้นมีอย่างเดียวคือรัฐบาลต้องสนับสนุนนะคะให้งบประมาณเพื่อให้ทางราชการนี้ผลิตจุดนี้จะเป็นจุดที่จุดเริ่มต้นของการรับตัวอย่างนะคะ
อืม อืม ครับ
คนที่มาจะต้องลงทะเบียนนะคะลงทะเบียนเอ่อเราจะจดบันทึก ลงทะเบียนว่าพืชที่เขามาเนี่ยมีน้ำหนักเท่าไหร่นะคะ
อืม
เอ่อเราจะใส่รหัสเพื่อการ
แบบนี้นะฮะก็จะมีตัวเลขที่แตกต่างกันออกไป
การใช่ถูกต้อง ค่ะเรื่องป้องกันการเขาเรียกอะไรไบแอดอ่ะ นะคะ
อืม
ค่ะ
ครับคือสร้างความมั่นใจให้กับ
ค่ะ ให้กับ
คนที่มาว่าเรานี่ไม่มีการแบ่งนะนี่จะเป็นของคนนู้นคนนี้รู้จักกันนี่ไม่มี
อ่า อ่า อ่าไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
ทุกอย่างเที่ยงตรงแน่นอน
เป็นไปตามคุณภาพเลยค่ะเพราะฉะนั้นเราจะไม่รู้ทุกอย่างจะอยู่ในคอมตามรหัสนะฮะอย่างเงี้ยจะเป็นรหัส
อืม เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็เข้ามาในแลบแล้ว
ค่ะ
นะครับผมอืม
ค่ะ ค่ะ ในห้องปฏิบัติการนี้เราสำคัญที่สุดคือคือเราเน้นถึง การปลอดเชื้อและทำความสะอาดพอสมควรนะคะดิฉันอยากจะแนะนำ ให้ส่งผ่านอันนี้ให้ดรในรักวรรณสายนะคะท่านคือนักนักวิชาการชำนาญการพิเศษนะคะและเดี๋ยวยังไงก็ เรียนสารท่านได้แล้วก็
ครับ
คุณกบก็ต้องใส่เสื้อกาวของเราด้วยนะเพื่อ
ให้เหมือน
ให้เหมือนกับ
ทีมงานสักหน่อยนะฮะ
ถูกต้องค่ะค่ะโอเคค่ะ
<laughs> นะครับเอาขอบพระคุณผอ.มากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อาจารย์สวัสดีครับผม นะครับเอาในเรื่องของแลบต่างๆต้องถามอาจารย์นารีรักษ์เลยนะครับทีนี้แล้วอย่างที่ท่านผอ.บอกว่าผมต้องเปลี่ยนเครื่องแต่งกายให้เหมาะสมก่อน
ใช่ต้องใส่เสื้อแบบ
นะฮะอ้าวเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อแป๊บนึงครับ เอาละครับนี่คือในส่วนของ ห้องแลบหรือว่าห้องปฏิบัติการ
ค่ะ
นะครับตรงจุดนี้คือเกษตรกรนั้นหรือว่าเขาเรียกว่าผู้ประกอบการต่างๆนำเมล็ดพันธุ์มายื่นให้ด้านหน้า
ค่ะมาตรวจสอบคุณภาพค่ะ
อืมนะครับ
ค่ะหลัง
มีขั้นตอนอะไรบ้าง
คือหลังจากที่เรารับตัวอย่างเมล็ดพันธุ์แล้วเนี่ยเราก็จะมาถึงขั้นตอนแรกตามหลักของ อิสตา ก็จะมีการกำหนดว่าในพืชชนิดนี้เนี่ยน้ำหนักขั้นต่ำของตัวอย่างควรจะเป็นเท่าไหร่อย่างของถั่วเขียวก็ประมาณหนึ่งกิโลกรัมแต่ขนาดตัวอย่างที่เราใช้ในการวิเคราะห์จริงๆเนี่ยมันจะต่ำกว่านั้นเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการผสมคลุกเคล้ากันแล้วก็แบ่งตัวอย่างให้ได้ปริมาณที่เราจะไปใช้จริงในการวิเคราะห์
ครับ อืม หลังจากที่เรามีการ เหมือนเป็นการแบ่งตัวอย่างแบบรวมๆแบบนี้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ไปตรวจวัดความชื้นต่อ
ค่ะ ค่ะใช่ความชื้นเป็นสิ่งแรกที่เราต้องทำ
ครับผม
เราต้องทำให้เสร็จภายใน
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงการวัดความชื้นเนี่ยตัวอย่างเข้ามาเราต้องทำเลยนะคะเพราะไม่งั้นความชื้นมันจะหายไปทีนี้การวัดความชื้นเนี่ยตามหลักของ
ครับ อืม
อิสตา ที่เรายึดถืออยู่ตอนนี้เนี่ย
ครับ
บางครั้งบางพืชเนี่ยเขาจะมีการบอกว่าคุณจะต้องบดตัวอย่าง เพื่อให้ได้ขนาดตามที่เขาต้องการนะคะพอบดเสร็จแล้วก็ไปอบอีกทีหนึ่ง
ต้องอบอีกทีนึง
ใช่ในการอบเนี่ยค่ะเราตั้งตู้อบรอไว้เลยว่าอุณหภูมิเท่าไหร่
อันนี้เป็นเครื่องอบตู้อบที่ใช้สำหรับงานนี้โดยเฉพาะ
ค่ะสำหรับวัดความชื้นโดยเฉพาะเลย หลังจากที่เราได้วัดความชื้นเมล็ดพันธุ์แล้วเนี่ยเรามาตรวจสอบความบริสุทธิ์ของเมล็ดพันธุ์อีกทีหนึ่งนะคะตามพระราชบัญญัติพันธุ์พืชเนี่ยเขาจะมีการกำหนดคุณสมบัติของเมล็ดพันธุ์ที่จะจำหน่ายเป็นการค้าไว้สองชนิดก็คือเรื่องของความบริสุทธิ์กับความงอกเราจะต้องให้ได้มาตรฐานตามที่พระราชบัญญัติพันธุ์พืชกำหนดเอาไว้เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องตรวจสอบความบริสุทธิ์ของเมล็ดพันธุ์นะคะ
ครับ อืม อืม ครับ อืม
ความบริสุทธิ์นี่ก็หมายถึงว่า
ครับ
ผู้ซื้อเนี่ยจะได้เมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพคือเป็นเมล็ดพันธุ์จริงๆเนี่ยไปใช้ นะคะไม่ใช่ว่าเขาซื้อกรวดซื้อทรายหรือซื้อเมล็ดพันธุ์พืชชนิดอื่นไปหรือว่าเขาซื้อถั่วเหลืองเขาต้องได้ถั่วเหลืองไป
อืม อืม ครับ
นะคะ
ดูยังไงฮะถึงว่าเป็นเมล็ดที่บริสุทธิ์
ก็คือเมล็ดที่ลักษณะของเมล็ดที่เต็มเมล็ดอะนะคะเกินกว่าครึ่งหนึ่งนะคะแล้วก็ถ้ามันเป็นเมล็ดที่เป็นพวกวัชพืชอะไรเนี่ยอย่างครึ่งหนึ่งเนี่ยเราก็จะเอาออก
ครับ อื
นะคะแล้วก็พวกเปลือกพวกเมล็ดวัชพืชอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งเจือปนนะคะหลังจากที่เราคัดตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็จะไปชั่งน้ำหนัก
ม ครับ ครับ ครับ
คือเป็นความบริสุทธิ์เนี่ยคือบริสุทธิ์โดยน้ำหนัก
อ่ะหลังจากห้องนี้เสร็จแล้วไปไหนกันต่อฮะ
เราก็ไปดูว่าความงอกเป็นคุณสมบัติขั้นต่อไปของการทดสอบคุณภาพ
ว่ามันจะงอกดีหรือเปล่า
ใช่มันมันบริสุทธิ์จริงแต่มันอาจจะไม่งอกก็ได้ใช่ไหม
<laughs> เดี๋ยวไปดูกัน คุณผู้ชมครับตรงนี้นะครับที่อาจารย์บอกว่าถึงแม้ว่าเมล็ดนี่นะฮะจะเป็นเมล็ดที่บริสุทธิ์ก็ตามที่เราคัดเลือกทางกายภาพเมื่อกี้
ใช่ใช่
นะครับจริงๆแล้วอาจจะไม่งอกก็ได้
ใช่เราต้องต้องมาทดสอบความงอกกันตรงนี้นะคะ
อืม
ตามพรบพันธุ์พืชที่ได้ได้บอกในตอนแรกนะคะว่าเรื่องความบริสุทธิ์และความงอกเนี่ยสำคัญมากคุณจะขายเป็นการค้าคุณจะต้องมีสองส่วนนี้การทดสอบความงอกเนี่ยมันมีหลายวิธีด้วยกันนะคะเราอาจจะเป็นการเพาะโดยใช้วัสดุเพาะคือทราย
ครับ อืม อืม
หรือว่าเป็นกระดาษแล้วแต่ว่าชนิดของพืชที่เขาระบุไว้ในอิสตาที่เราบอกว่าเรายึดอิสตาเป็นคัมภีร์หลัก
ครับ
ในการทดสอบเพราะว่าเขาเป็นสมาคมทดสอบเมล็ดพันธุ์คุณภาพเมล็ดพันธุ์นานาชาตินี้การทดสอบความงอกของถั่วเหลืองเนี่ยปกติแล้วเราจะเป็น
อืม
ทำสี่ซ้ำด้วยกัน
ครับ
กล่องละหนึ่งร้อยเมล็ดนะคะหลังจากที่เราเพาะ ดินเนี่ยมีความชื้นทรายที่มีความชื้นนะคะอบฆ่าเชื้อเรียบร้อย
ครับ
รับรองว่าเพาะแล้วเนี่ยไม่มีเชื้อโรค ติดมากับทรายแต่ว่าถ้าเกิดเชื้อโรคที่ติดกับเมล็ดเนี่ยมันอาจจะมีผลต่อความงอกได้นะคะ
อืม อืม ครับ ครับ
หลังจากนั้นเราก็เอาทราย ทับอีกชั้นหนึ่งนะคะแล้วก็เก็บเอาไว้ในห้อง เพาะความงอก
อืมครับ
รอจนกระทั่งถึงวัน ที่ตรวจนับประเมินผลต้นอ่อนเราก็จะเอาออกมานับแบบนี้ค่ะ
แบบนี้ นะครับเราได้อะไรจากการที่ตรวจวัดแบบนี้บ้าง
เราก็จะรู้ว่าเมล็ดนั้นมันงอกหรือเปล่าเวลาที่เกษตรกรไปปลูกจริงเนี่ยมันงอกไหม
อืม แสดงว่าเหมือนเหมือนผมซื้อเมล็ดพันธุ์นำเมล็ดพันธุ์ไปปลูกเนี่ย
ใช่
ผมมั่นใจได้เลยว่าจะสามารถ เจริญเติบโตได้
ใช่ปลูกแล้วงอก
ปลูกแล้วงอกแน่นอนโดยปริมาณประมาณเท่านี้นะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ก็ว่ากันไป
ค่ะ
นะครับอย่างตรงนี้แหละฮะ
คือนอกจากที่เราทำเนี่ยในเรื่องของถั่วเหลืองถั่วเขียวที่ทางผอ.ได้เรียนให้ทราบในตอนแรกนะคะ
ครับ
เราก็มีการรับตรวจสอบคุณภาพในพืชชนิดอื่นด้วยอย่างนี้เป็นเมล็ดพันธุ์ผักชนิดต่างๆที่เรา
อื ม
รับตรวจสอบคุณภาพนะคะ
ครับผมเห็นว่ามีการส่องกล้องแบบนี้ด้วยกำลังทำอะไรอยู่ตรงนี้
ค่ะ ตอนนี้เป็นการตรวจสอบความงอกแบบรวดเร็วคือโดยปกติอย่างถั่วเหลืองยกตัวอย่างถั่วเหลืองเนี่ยต้องประมาณแปดวันเราถึงจะรายงานผลความงอกได้แต่วิธีการนี้เป็นการตรวจสอบความงอกแบบรวดเร็วโดยใช้วิธีการที่เรียกว่า
ครับ ครับ ครับ
tetrazolium test
อืม
รู้ผลภายในหนึ่งวัน
อื
นะคะในการย้อมสีเมล็ดแล้วก็ดูลักษณะการติดสีของเมล็ดนะคะว่าเมล็ดอันนั้นมีชีวิตหรือไม่มีชีวิต
ม ครับ คือไม่ต้องรอแบบนั้นเลย
ไม่ต้องรอค่ะใช้ได้หนึ่งวัน
นะฮะเออแล้ว แล้วมันแตกต่างกันยังไงครับทำไมเรามาใช้วิธีการแบบนี้หมดเลยเพราะว่ามันเร็ว
อันนี้เนี่ยมันจะมีจุดอ่อนเหมือนกันก็คือว่าบางทีเนี่ยเป็นเมล็ดที่พักตัวเนี่ยมันมีชีวิตจริงนะคะ
อืม ครับ
พอเราตรวจสอบมีชีวิตจริงแต่ปรากฏว่าเมล็ดพักตัวเนี่ยเราจะไม่สามารถทราบได้จากวิธีการตรวจสอบอันนี้
อื
ก็เรียกว่าเมล็ดแข็งนะคะอย่างตัวเขียวเนี่ยเมล็ดหินอะไร
ม ครับ ครับผม อื
เพราะฉะนั้นวิธีการนั้นจะแน่นอนมากกว่าแต่อันนี้ก็คือการทดสอบเบื้องต้นที่เราจะได้ผล
ม อืม คือแล้วแต่แล้วแต่ละประเภทแต่ละชนิดนั่นเองแล้วแบบนี้ครับอาจารย์ครับเรากำลังจะก้าวสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะฮะทางแลบนี้เตรียมพร้อมขนาดไหนยังไงบ้างครับ
ใช่ ใช่ค่ะ คือในการที่เราบอกว่าเราจะเข้าสู่ เอ อี ซี เนี่ยเรื่องของมาตรฐานคุณภาพเมล็ดพันธุ์เนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นนะคะเพราะว่าตลาดมันใหญ่ขึ้น
ครับ
คู่แข่งมากขึ้นคู่ค้ามากขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของคุณภาพเนี่ยจะต้องเป็นมาตรฐานสากลที่ทุกคนยอมรับได้ผู้ซื้อจากประเทศต่างๆยอมรับได้ว่าเมล็ดที่ซื้อจากประเทศไทยเนี่ยมันมีคุณภาพเพราะฉะนั้นแลบตรงนี้จะรองรับในการตรวจสอบคุณภาพแล้วก็รับรองคุณภาพเราสามารถที่จะจำหน่ายเมล็ดไปที่ประเทศไหนก็ได้โดยที่แลบตรงนี้เนี่ยจะรองรับอยู่
อืม ครับ
นะคะ
นะครับนี่คือเทคโนโลยีต่างๆนะครับที่ทางกรมวิชาการเกษตรนะครับกำลังจะก้าวเข้าสู่นะฮะประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนี่เองและห้องแลบแห่งนี้นะฮะจะอนาคตเนี่ยก็สามารถรองรับได้
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
นะครับขอบคุณอาจารย์มากครับขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับการเลือกเมล็ดพันธุ์ที่ดีแล้วก็มีศักยภาพนะครับนี่น่าจะเป็นแนวทางหนึ่งนะฮะที่เกษตรกรนั้นสามารถนำไปปลูกแล้วก็ให้ผลผลิตที่ดีเช่นเดียวกันครับอย่างที่ท่านผอ.บอกว่าใกล้สุดน่าจะเป็นแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เราเดินทางไปที่แม่ริมกันครับไปเลยครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมมาสัมผัสบรรยากาศสบายๆนะครับเย็นๆเลยทีเดียวครับที่นี่แม่ริมครับอยู่กับคุณลุงสมบูรณ์ครับคุณลุงสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อากาศก็กำลังเย็นเลยนะครับคุณลุงตอนนี้
ครับเย็นตอนเช้าเย็นนะครับ
นะครับก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นตรงนี้นะครับเป็นแปลงถั่วเหลือง
ครับถั่วเหลือง
นะครับซึ่งปกติแล้วอย่างการทำการเกษตรของคุณลุงก็คือจะปลูกข้าวก่อน
ครับปลูกข้าวก่อน
อืม
แล้วก็ข้าวเสร็จแล้วก็ปลูกถั่วเหลืองตามมา
ถั่วเหลืองตาม
ครับ
ต่อมา
มาก็ลงถั่วเขียวอีก
ลงถั่วเขียวอีก
ลงถั่วเขียวเสร็จก็ทำนาต่อ
อ่าก็ทำข้าวต่อ
อีกครั้งหนึ่ง ครับทำข้าว
ก็จะวนอยู่อย่างนี้
ครับวนอย่างเงี้ย
นะครับ
สามรอบหนึ่ง
อืมนะฮะอะไรที่ทำให้คุณลุงเอ่อมาปลูกถั่วได้
ก็ พอเสร็จเข้าแล้วก็มาปลูกถั่วหันว่าถั่วนี่มันมันบำรุงแก้ดินดีครับ
รายได้ของการปลูกถั่วเป็นยังไงบ้างครับคุณลุงครับ
ได้ปลูกถั่วมันก็อยู่ที่ เมล็ดพันธุ์ด้วยนะครับ
อืม
ถ้าก็ถ้าเราได้เมล็ดพันธุ์ที่ดีก็ได้ผลผลิตที่ดีเพิ่มขึ้นมาราคาก็พอใช้ได้
อืม ครับคือคุณลุงเนี่ยได้เมล็ดพันธุ์จากศูนย์วิจัยและพัฒนาเมล็ดพันธุ์ที่พิษณุโลก
ครับที่โลก
ใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่าฮะทำไมคุณลุงถึง ต้องคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ที่ดีด้วยเมื่อก่อนนี่เคยเมล็ดพันธุ์แบบที่อื่นมาไหม
ครับเมื่อก่อนก่อนก่อนที่ของศูนย์ที่เพื่อจะมาแนะนำ การปลูกนี่ก็
ครับ
หาเมล็ดพันธุ์เอง
อืม
โดยมากมันจะบักให้ดีครับหาเมล็ดพันธุ์เองนี่ไม่มีเม็ดโปนโดยมีหลายพันธุ์มันจะมีเจียงใหม่กับเชียวสอห้าอย่างเงี้ยนะมันศูนย์บนกัน
อืม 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 อืม
เดี๋ยวนี้หันมาปลูกของศูนย์นี่
ครับ
รู้สึกว่า ได้พันธุ์ที่ดีครับ
อืม
มันมีเม็ดปน
ครับ
ความงอกก็ดี
อืม
รู้สึกว่า ได้ผลผลิตดีครับ
ให้ผลผลิตที่ดี
ครับ
คุณลุงเมื่อก่อนนี้ได้เมล็ดพันธุ์ที่ไม่ดีไม่สมบูรณ์ ส่งผลเสียยังไงบ้าง
ก็ผลผลิตเท่ากับตกต่ำครับปลูกไป ลงดินไปก่อนบางขุมก็ออกบางขุมก็บ่ออกเชื้อราขึ้นตัวเอง เป็นอย่างนี้อ่ะ
อืม ครับอย่างพื้นที่ที่คุณลุงทำทั้งหมดนี้คือเยอะขนาดไหนฮะ
ผมทำส่วนตัวนี่ทำอยู่ประมาณสิบห้าไร่ครับ
สิบห้าไร่พิสูจน์ยังไงบ้างครับเราถึงรู้ว่าดินดีเรามีการเอาดินไปตรวจไหมหรือว่าวัดจากผลผลิต
ครับ วัดจาก
ข้าวของเรา
วัดจากผลผลิตนะครับดินนั่นแบบเพราะว่าดีอยู่แล้วทางนักศึกษาเพิ่นมาดูว่า
ครับ
มันต้องไปตรวจแล้วไอ้หนู
อืม
เพิ่นก็ไปเอาไปตรวจสักกรรมเพิ่นว่ามาดูแล้วมันดีอ่ะ
ถ้าอยากจะแนะนำเกษตรกรท่านอื่นในเรื่องของเมล็ดพันธุ์อยากจะแนะนำว่าอะไรครับเชิญครับ
ครับผมอยากจะขอ เชิญชวนพี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่สนใจที่ว่าจะปลูกถั่วเหลืองหรือว่าถั่วเขียวก็ถ้าแรกก็นึกถึงเมล็ดพันธุ์ก่อนนะครับที่ให้มันดีนะครับก่อนที่เราจะปลูกต้องเรียกเมล็ดพันธุ์ที่ บผลแล้วก็ความงอกดี ถ้าความงอกดีแข็งแรงดีแล้วก็ เราได้ผลผลิตเพิ่มนะครับเราก็มีรายได้เพิ่มขึ้นมาเป็นว่าดีนะครับ
ครับผมนี่นะครับคุณผู้ชมครับเป็นคำยืนยันนะครับจากเกษตรกรก็จะเห็นได้ว่าผลผลิตนั้นเพิ่มมากขึ้นและสิ่งสำคัญนั่นคือในเรื่องของคุณภาพของดินครับเขาบอกว่าถ้าเกิดดินดีเนี่ยปลูกอะไรก็ขึ้นนั่นเองครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณเกษตรกรคนเก่งของเรามากครับคุณลุงสมบูรณ์ขอบพระคุณครับ
ครับนี่ครับ
คุณผู้ชมครับนี่เป็นเพียงแค่หนึ่งในเกษตรกรนะครับผู้ที่เลือกเมล็ดพันธุ์พืชที่มีคุณภาพนะครับจากศูนย์วิจัยและพัฒนาเมล็ดพันธุ์พืชพิษณุโลกครับเห็นแบบนี้แล้วนะครับน้องพิมพ์จะไม่คัดเลือกเมล็ดพันธุ์พืชที่ดีมีคุณภาพไปปลูกหรอครับ
เป็นไงพิมพ์คราวนี้คงมั่นใจมากขึ้นแล้วใช่ไหมว่าศูนย์วิจัยและพัฒนาเมล็ดพันธุ์พืชพิษณุโลกเนี่ยมีเมล็ดพันธุ์ถั่วเหลืองให้พิมพ์อย่างแน่นอน
มั่นใจมากขึ้นแล้วล่ะค่ะพี่ต้นกล้า เพราะว่าเมล็ดพันธุ์พืชที่ผลิตจากศูนย์วิจัยและพัฒนาเมล็ดพันธุ์พืชพิษณุโลกเนี่ยนะ เขามีคุณภาพแถมมาตรฐานเนี่ยก็ยังสามารถเข้าสู่ตลาดโลกแล้วก็ตลาด เอ อี ซี ได้อีกด้วย ประเด็นสำคัญเลยนะคะพี่ ราคาเนี่ยไม่แพงอย่างที่เราคิดจริงๆด้วยนะคะพี่
เป็นไงล่ะมีข้อดีมากมายขนาดนี้จะมัวรอช้าอยู่ทำไมรีบเอาเมล็ดพันธุ์ถั่วเหลืองเนี้ยไปให้แม่พิมพ์ปลูกเลยดีกว่า
ไปพี่ไป
เดี๋ยวขอตัดแต่งก่อนนะ
ได้
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะเป็นยังไงบ้างคะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมากับกิจกรรมวันเด็กที่จัดขึ้นหลายแห่งเลยนะคะ รวมทั้งที่นี่ค่ะ พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี ที่ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จัดกิจกรรมขึ้นมา เพื่อต้อนรับเด็กๆ และเยาวชน โดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายยุคลลิ้มแหลมทองเป็นประธานเปิดงาน เด็กไทยหัวใจเกษตรสิบ วัตถุประสงค์ก็เพื่อปลูกฝังให้เด็กไทยได้รับรู้และตระหนักถึงความสำคัญของอาชีพเกษตรกรรม แล้วก็ยังเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจไม่น้อยกว่าอาชีพอื่นๆเลยนะคะ ภายในงานมีกิจกรรมมากมายทีเดียวค่ะ รวมถึงกิจกรรมที่น่าสนใจของกรมวิชาการเกษตร ซึ่งเป็นหน่วยงานหนึ่งภายใต้การดูแลของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะ อธิบดีกรมวิชาการเกษตรนายดำรงจิรสุทัศน์ได้เข้าเยี่ยมชมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยค่ะ
วันนี้กรมวิชาการเกษตรมาร่วมกิจกรรมวันเด็กกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ กิจกรรมส่วนใหญ่เราก็เป็นกิจกรรมเสริมความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องผักผลไม้อะไรเงี้ยนะครับ ให้เด็กมาเล่นกิจกรรมขณะเดียวกันก็ปลูกฝังให้เด็กมีความรู้สึกคุ้นเคยกับพวกนี้ เพราะส่วนมากเด็กๆจะไม่ค่อยชอบผักเลยให้เขามาร่วมกิจกรรมที่มีความรู้แล้วก็มีรางวัลแจกเพื่อความสนุกสนานครับ
รักษาวินัยใฝ่เรียนรู้เพิ่มพูนปัญญานำพาไทยสู่อาเซียนคำขวัญวันเด็กประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ค่ะ กิจกรรมดีๆแบบนี้กรมวิชาการเกษตรเต็มใจที่จะมอบให้กับเด็กๆทุกคนนะคะ แล้วก็นับเป็นโอกาสที่ดีของเด็กๆที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมค่ะ ซึ่งงานนี้เด็กๆและเยาวชนจะได้รับการเรียนรู้ การเสริมสร้างทักษะ และปลูกฝังคุณค่าของอาชีพเกษตรกรรมรวมถึงความสนุกสนานและความบันเทิงต่างๆอย่างเต็มที่ตลอดทั้งงานเลยล่ะค่ะ คำถามประจำสัปดาห์นี้เราขอถามคุณผู้ชมว่า ศูนย์วิจัยและพัฒนาเมล็ดพันธุ์พืชที่เรานำเสนอในวันนี้อยู่ที่จังหวัดใด หนึ่ง เชียงใหม่ สอง พิษณุโลก ถ้าทราบแล้วก็รีบส่งคำตอบมายังรายการ Kaokai กับกรมวิชาการเกษตร กลุ่มประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ สำนักงานเลขานุการกรม กรมวิชาการเกษตร เขตจตุจักร กรุงเทพ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ หก มกราคมที่ผ่านมาที่ถามว่าสถาบันวิจัยยางได้นำรูปแบบกรวยพลาสติกมาจากประเทศใด คำตอบก็คือ หนึ่ง อินเดียนั่นเองค่ะ และนี่คือรายชื่อผู้โชคดีสองท่านที่ตอบถูกและได้รับการคัดเลือกจากทางรายการค่ะ มีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับผู้โชคดี ห้า ท่านที่ได้รับหนังสือกสิกรเป็นรางวัลปลอบใจท่านละหนึ่งเล่ม มีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับปัจจุบันนี้ประเทศไทยของเราครับกำลังก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือว่า เอ อี ซี ครับทางศูนย์วิจัยและพัฒนาเมล็ดพันธุ์พืชพิษณุโลกเขาก็ได้เพิ่มขีดความสามารถนะครับในการผลิตเมล็ดพันธุ์พืชที่ดีมีคุณภาพและเพียงพอต่อความต้องการของตลาดทั้งในและก็ต่างประเทศนั่นเองครับอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับการเลือกเมล็ดพันธุ์พืชที่ดีมีคุณภาพมันจะคุ้มค่าต่อการลงทุนนั่นเองครับในสัปดาห์หน้าครับเราพาคุณผู้ชมครับไปเรียนรู้ในเรื่องราวของการส่งออกพืชผักต่างๆไปยังประเทศแถบ อี ยู เราในฐานะที่เป็นเกษตรกรนะครับเราจะมาเรียนรู้ว่าเราต้องทำตัวอย่างไรเขามีมาตรฐานอะไรบ้างในการควบคุมติดตามได้ในครั้งต่อไปครับสำหรับวันนี้ Kaokai กรมวิชาการเกษตรลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ดินน้ำแดดปุ๋ย พืชพันธุ์ธัญญาหาร ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหล่อเลี้ยงคนไทยมานานแสนนาน
ประเทศไทยจะต้องเป็นผู้นำยิ่งใหญ่สมคำครัวของโลกนี่นะใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าสร้างภูมิปัญญา เพื่อการพึ่งพาตนเอง
โลกหมุนไปไม่เคยรอเราจะหนักจะเบาเราไม่กลัวไม่รั้งรอ ด้วยแนวคิดเศรษฐกิจเพียงพอเข้มแข็งไม่ย่อท้อ สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอสร้างชาติไทยให้มั่นคง
สร้างชาติไทยให้มั่นคง